เข้าใหม่ 1 คันนะครับ และคันนี้นะครับ GLA 250 AMG เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ คันนี้ปี 2018 นะครับ มาดูออปชั่นเพิ่มเติมกับกระต๊อบกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูราคานะครับ คันนี้ได้สีดำนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light สวยเลย กระจังหน้าดีไซน์สไตล์ AMG นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันนะครับ มาดูด้านข้างของตัวรถนะครับ ล้อแม็กนะครับ สีดำสวย สภาพยางสมบูรณ์ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ เข้าออกด้วย keyless นะครับ ไปดูด้านในนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ เบาะสไตล์ AMG นะครับ ดูดีไซน์สปอร์ต เป็นเบาะปรับไฟฟ้า หน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัส touch screen นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ มีปุ่ม multifunction Paddle Shift นะครับ และระบบ Cruise Control ตามมาดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะครับ สภาพดีเยี่ยมนะครับ มีที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำและมีแอร์ตอนหลังนะครับ ไฮไลท์ในส่วนของหลังคานะครับ มีซันรูฟพาโนรามาด้านบนให้ด้วยนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้รองรับ 5 ที่นั่งนะครับ มิติใส่สัมภาระค่อนข้างดีเลยนะครับ และคันนี้ GLA 250 AMG ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 735,000 บาทนะครับ โทรหากระต๊อบได้นะครับที่เบอร์ 086 988 9299 Panda Speed ศรีนครินทร์ครับ